สวัสดีครับ ผมชื่อนายปกป้องจึงประเสริฐศรีประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี น้ำหนัก แปดสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับ เนื่องจากกักตัวนะครับ มีการทานอาหารที่มากขึ้น รูปร่างใหญ่ขึ้นครับ ไม่ค่อยมั่นใจครับ เมื่อก่อนน้ำหนัก หกสิบ กิโลครับ ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโล ไลฟ์สไตล์ตามปกติทั่วไปเลยครับ แค่มีการกักตัวเพิ่มเข้ามาทำให้ว่างขึ้น ก็เลยทานมากขึ้นนั่นเองครับ ออกกำลังกายมีบ้างครับ ก็จะแบ่งเวลาออกเป็นสัปดาห์ละประมาณ สาม ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์ครับ ก็จะมีการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมออยู่ก่อนเกิดโควิด ตอนที่ช่วงหนัก แปดสิบ ถ้วนเนี่ยก็คือเริ่มออกกำลังกายตอนตีห้าวิ่งตอนตีห้าครับ วิ่งประมาณวันละ หก กิโล น้ำหนักก็ไม่ถือว่าลดลงซะทีเดียว ก็ถือว่าคงที่แต่ว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนมากกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือ ได้ยินศักยภาพของโรงพยาบาลพญาไทมาส่วนหนึ่งแล้ว นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกสนใจแล้ว แล้วก็ยิ่งมาเห็นโปรแกรมที่ดูแลลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยยิ่งทำให้มีความน่าสนใจมากที่สุดเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากทราบก่อนว่าเราเหมาะสำหรับการทานอาหารประเภทไหน แล้วก็จะได้ทราบว่าเราแพ้อาหารประเภทไหนหรือเปล่า เราจะจัดการกับร่างกายตัวเองอย่างไร ให้หุ่นดีให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกครับ ก็จะมีบุฟเฟ่ก็จะเป็นบุฟเฟ่เนื้อเกาหลีอะไรพวกนี้ครับ สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง พอเกิดโควิดขึ้นแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็ดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากขึ้น เพราะว่าด้วยอุปกรณ์ที่อาจจะไม่ครบเวลาอยู่ที่บ้าน อาจจะต้องใช้เทคนิค body weight เอา ซึ่งบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์ไปซะทุกอย่าง เกิดความยากในการลดน้ำหนัก จึงจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยที่ดีครับไม่ต้องกังวลครับ บอกว่าที่นี่เอาอยู่ คุณหมอจะดูแลรักษาคนไข้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ ครับ คุณพยาบาลได้แนะนำวิธีการใช้ปากกาลดความหิวอาหารนะครับ ซึ่งปากกาตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับสวิตช์เปิดปิดการหิวของเราได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมความหิวได้ ในตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัวช่วยดีๆในการช่วยลดความอยากอาหารแล้วครับ